วรีการช่างอินเตอร์กรุ๊ปคว้า 5 รางวัลใหญ่แห่งปีการันตีความสำเร็จในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องกันค่ะสำหรับคุณเสกศักดิ์น่วมอ้นกรรมการผู้จัดการบริษัทวรีการช่างอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด โดยล่าสุดได้รับคัดเลือกเข้ารับ 5 รางวัลใหญ่แห่งปี การันตีความสำเร็จค่ะ ได้แก่รางวัล SME Thailand Award 2023 รางวัล COAC Award 2023 Top Business Award 2023 การันตี Quality Business and Product Business Exclusive Leader Award 2023 และ Best Quality Award 2023 ค่ะ โดยคุณเสกศักดิ์เปิดเผยว่าภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ ตนเองทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างที่เน้นในเรื่องคุณภาพของงานและบริการหลังการขายค่ะ รวมถึงการดำเนินการในเรื่องสินเชื่อธนาคารให้กับลูกค้าอีกด้วย เราไปฟังคุณเสกศักดิ์พูดถึงรางวัลแห่งความสำเร็จในครั้งนี้กันเลยค่ะ
นายเสกศักดิ์โนมอ้นครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวรีการช่างนะครับ วันนี้มารับรางวัลทั้งหมด 5 รางวัลครับ ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่ได้รับรางวัลนะครับ ที่คณะกรรมการคัดสรร รางวัลให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของธุรกิจเราด้วย ครับธุรกิจของบริษัทวรีการช่างนะครับ เป็นธุรกิจของ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ เป็นธุรกิจเรื่องก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์อะไรครับ แล้วก็เป็นธุรกิจที่เน้นเรื่องการสร้างนะครับ เป็นอาคารสร้างอาคารสูงนะครับ แล้วก็เป็นบ้านเรือนนะครับ จุดเด่นของเราล่ะครับ เป็นเรื่องของการบริการนะครับ ที่ครบวงจรแล้วก็เรื่องของคุณภาพของงานนะครับ ของงานที่เป็นตัวอาคาร พวกนี้ครับพวกงานก่อสร้างนะครับถ้าเริ่มต้นจะเป็นราคาที่ เป็นตามโจทย์ของลูกค้านะครับ แล้วเราก็คัดสรร ได้ตามโจทย์ของลูกค้าครับ บริการหลังการขายของเราครับ มีทีมที่คอย take care ครับ แล้วก็จะมีทีมฝ่ายปฏิบัติการที่คอยดูแล แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าแบบก็ส่วนใหญ่จะเป็นตามโจทย์ของลูกค้านะครับ แล้วก็เราก็ดูแลแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ให้ทันกับยุคสมัย แล้วก็ให้ถูกต้องตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะครับ การกู้ยืมนะครับ ในเรื่องของการกู้ยืมของธนาคารนะครับ ของลูกค้าของเรามีทีมงานที่ดูแล support ลูกค้านะครับ เพื่อลดช่วงเวลาของลูกค้าที่ไม่ค่อยมีเวลา เรื่อง การดำเนินการในเรื่องของธุรกิจนะครับ ของเรามีทีมดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไรของธนาคารนะครับ แล้วให้ข้อมูลของลูกค้าด้วย ครับ ก็อยากฝากนะครับ ลูกค้าที่สนใจปลูกบ้านนะครับ แล้วก็นายทุนนะครับ ที่จะต้องทำโครงการจัดสรรหรืออะไรก็แล้ว แต่ลองพิจารณาแล้วก็ ดูแลลองดูนะครับในของบริษัทวรีการช่างนะครับ ก็ เราค่อนข้างมีมาตรฐานนะครับ แล้วดูแลได้ทั่วถึงนะครับแล้วครบจบทุก กระบวนการก็อยู่ที่เรานะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับของบริษัทวรีการช่างก็คือมีในเพจของเพจวรีการช่าง อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ แล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok ครับ แล้วก็เบอร์โทร 0624462612 ครับผม